ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ F C ทั้งไทยและลาวและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เปิดขึ้นมาก็จะ <laughs> เห็นผักเห็นอันเครื่องมนที่เตรียมมาเฮ็ดอันยำไส้ตันเนาะเปิดขึ้นมาก็เห็นไส้ตันเลยนะอันผักผักเอาออกจากเอาออกจากอันถุงแล้วใส่ซามไว้ว่าสิมาเฮ็ดแล้วบัดนี้ ผัดไปทำความสะอาดบ้านก่อน ผักมันก็เลยเหี่ยว <laughs> มันถูกลมแล้วมันเหี่ยว <laughs> ตอนเอาออกมาสดๆงามๆอยู่ได้ <laughs> ออกมาฮอดสองชั่วโมงแล้วมันเหี่ยวเนาะก็เป็นผักสลัด หอมใหญ่บักนาวบักเขือเทศบักเล่น <laughs> แล้วก็หัวสิงไคอันนี้แม่น้ำแจ่วอันน้ำน้ำยำนั่นแหละ มุนเตรียมตำไว้แล้วเนาะเพื่อให้เพื่อนนั่นเพื่อให้เพื่อนนั่นน้ำตาลละลาย <laughs> นี่ก็เป็นไส้ตันเนาะผสมนำกันเลยบัดนี้มนก็สิขึ้นนั่งเฮ็ด <laughs> มาเฮ็ดกำกันเลยบัดนี้ <laughs> ทางหลังมนก็สิตากผ้า <laughs> ทางหลังก็เป็นบ่อนตากผ้าเนาะแดดฮ้อน ตากผ้าไว้นอกบ้านเลยก็สิมาอันโอ้ยแมงวัน โอ้ย ขึ้นนั่งก่อนบัดนี้ <laughs> แมงวันก็อันมาตอมไส้ตันเนาะก็สิซอย เป็นไส้ตันตลาดไส้ตันซื้อมาจากตลาดนะอ่าบ่ซอยบ่มีสูตรเด้อ <laughs> จากซอยแบบใดก็ซอยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตายแมงวันแห่งมาหลายแท้พี่น้องเอ้ยแมงวันหลายคักตายตายตายเอาไว้จานนี้ก่อนซอยแล้วจะค่อยเอาไปลวกพร้อมกันนะหม้อกับพดแหละ <laughs> จะเฮ็ดหยังหาอันเฮ็ดหยังอยู่หม้อจนพดก่อนละซอยห้ามรู้ได้บ่ได้มีพิธีพิถันมีลีรีตองอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่แม่นมาสอน <laughs> มาครับก็มาเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อว่าหมุนเฮ็ดยำไส้ตันกินเนาะ ซื้อมาได้ ได้สามมื้อแหละ มันก็เลยสีมันก็เลยเป็นอันแบบนี้เนาะ ว่าสิเฮ็ดแล้วนะ พอดีอันเอื้อยเพิ่นดูดหนองปลา เอื้อยเพิ่นโทรมาบอกว่า มากินปลาไว้ว่าซั่นก็เลย ไปกินปลาอันสระ <laughs> อันนี้ก็เลยเข้าตู้เย็นไว้ท่า มื้อนี้จะค่อยได้มาเฮ็ดเนาะ โอ้ตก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  <laughs> ซอยห้ามลงโลดพร้อมกันโลดเนาะจะค่อยแล้วไวจะบ่ต้องพิถีพิถันหยังดอก หม้อแห้งฟดแล้ว บ่ได้ซอยหยังเตรียมเครื่องไว้ท่าเลยได้นี่ <laughs> ไส้ตันอันตลาดนี้ผัดอ่อนอ่อนเปื่อยเปื่อยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่หยังมา <laughs> คือไส้ตันอันที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นำบ้านเด้ ไส้ตันหมูอยู่นำบ้านนั้น มันจะบ่เปื่อยบ่นิ่มแบบนี้ อันนี้เป็นนิ่มๆซะ ไส้ตันตลาด ตอนน้อยตอนใหญ่ บ่พิถีพิถันหยังเด้อพี่น้องเอาเทลงลวกเลยบัดนี้หม้อค่อยก็ฟดโดนแล้ว บ่ลวกโดนดอกเนาะ มาซอยเครื่องใส่เนาะบัดนี้เนาะ ซอยหยังก่อน <laughs> อัน ก็มายำยำใส่ <laughs> ยำฟักใส่คือจังฟักบักหุ่งนี่แหละ เพราะว่าบ่มีแนวขูด ซื้อมาแล้วจะกลับไปไว้ใส่เนาะ แนวขูดบ่เห็น ยำใส่เอา เฮ็ดคือกับเฮ็ดอันบักหุ่งเลยเด้ <laughs> ฟักเอาแล้วก็ซอยเอาคือจังตอนบักหุ่งเลย ใส่พอเป็นสีสัน แล้วแต่ผู้มักเด้อ <laughs> ผู้ผู้ใดมักอยากใส่หยังก็ใส่เนาะ ພໍລະ แครอทซอยส่ำนั้นก็พอแล้วบัดนี้เราก็สิมาซอยอันหัวสิงไคใส่บัดนี้ โอ๊ย ปิดไฟก่อน <laughs> ลืมปิดไฟหม้อ อันหัวสิงไคบ่ได้รดน้ำต้นเพิ่นก็เลยบ่ใหญ่ ฮอดหน้าแล้งมาแล้วเพิ่นอยากต้นน้อย อ่ะก็สิเริ่มไปรด ซอยเครื่องลงก่อนเนาะ ต้นหอม ผ่าก่อน ซอยแบบนี้ใส่เลย <laughs> บ่ลงซอยน้อยแล้วบัดนี้ หอมป้อม บ้านมนเอิ้นหอมป้อมเนาะ ทางทางฝั่งไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าอันผักชีไทย ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายต้นใหญ่ให้ใหญ่มา หอมหัวใหญ่ ปาดหัวปาดท้ายก่อน ตกตก <laughs> บ่ใส่หลายดอก หอมหัวใหญ่ใส่เท่านั้นก็พอละ <laughs> มักเล่นบัดนี้ โอ้ย แมงวันก็จังแม่นหลายเนาะ อยู่ไสล่ะบัดนี้บักพริกบักเผ็ดข้อย <laughs> บักเผ็ดข้อยลีอยู่ไสบัดนี้พี่น้อง โอ้ยผัก <laughs> ผักปกอยู่พี่ ว่าแม่นบักเผ็ดลีอยู่ไส อืมอันบักเล่นกระแดงบักเผ็ดกระแดงอย่าหลงกินเด้อ <laughs> สวยใส่เอารสชาติจากเล็กน้อยซื่อๆแต่อย่าไปหลงงับเด้อ คันหลงงับตอนบักเผ็ดนี่โอ้ย ได้ขายกับบาท <laughs> กินบ่ได้ จากที่เราลวกแล้วเราก็ เอาใส่ชามนี้เลยเนาะ สาวขึ้นใส่ชามนี้เลย โอ้ย อันลูกเปิดประตูแล้วอัน บ่ปิด โอ้ยโอ้ยโดดออกอันนี้แหละ เปิดดังอยู่เติงตั้งเติงตั้งอยู่ ฟ้าแห้งลม บักนาว อันปรุงอย่างอื่นแต่ว่าลืมบีบบักนาวใส่ <laughs> บัดนี้เราก็ราดเลยบัดนี้ โคเลโคเลเลยบัดนี้ โอ้เต็มชามเสยเด้อ <laughs> คนเลคนเลแล้วซิมเบิ่งบัดนี้ บ่มั่นใจฝีมือเจ้าของเนาะ <laughs> คนเลคนเลแล้วก็ซิมเบิ่งตัวบัดนี้ แซ่บแซ่บ เนาะกินนำกันเลยบัดนี้ <laughs> เก็บเครื่องออก <laughs> เก็บเครื่องออกไปได้แล้วเนาะใส่จานเรียบร้อยแล้ว มากินนำกันเด้อบัดนี้ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ มันเป็นตาแซ่บบ่เนาะ <laughs> ยับเข้าใกล้ๆก่อนให้เห็นไกลๆนะ โอ้ยแมงวันก็ได้ <laughs> โอ้บ่เห็น เอาอย่างยองขึ้นเนาะจังสิเห็น <laughs> เอาวางลงแล้วบ่เห็นนะ เอาแซ่บครับ ตอนมักเล่น <laughs> ลูกสิไปโรงเรียน <laughs> ลูกมาสีโบยสีบายถาม <laughs> ลูกกินอิ่มแล้วลูกสิไปโรงเรียนน่ะ ผักสลัดกับ ผักสลัดกรอบกรอบ มันมักกินกับข้าว มันเผ็ด <laughs> เผ็ดเลยกินกับข้าวเอา มันที่ฮ้อนท้องยังเป็นโรคกระเพาะอยู่ ลูกไขประตูออกไปโรงเรียนบ่ปิดประตูดังอีกแล้ว หิวข้าว <laughs> เฮ็ดกว่าสิแล้วเนาะ ตอนพรหิวผัดบ่เฮ็ดดิฉัน ไปทำความสะอาดบ้านก่อน หิวจังค่อยมาเฮ็ด ส่วนมากมนกินอย่างมนที่มากกินกับข้าว มากินข้าว กินอย่างกับบ่แล้วข้าว <laughs> นอกจากเส้น กินเส้นนะคะอยู่แล้วข้าวอยู่ค่ะกินเส้น กินนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ พอปานพอปานตลาดนัดขายเสื้อผ้าเนาะ <laughs> เหลียวไปข้างหลัง <laughs> โอ้ย เหลียวไปทางหลังว่าแม่นอันร้านขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนัด <laughs> ห้อยเป็นนันเศร้าอยู่เนาะ <laughs> โอ้ตากผ้าไว้นี่ ให้เป็นมื้อนี้พอดีเป็นบังเอิญมื้อซักผ้าดิฉัน <laughs> ฉันจะไปตากไว้หน้าบ้านบ่ได้ฝุ่นหลายโพด หน้าแรงฝนบ่ตก ฝุ่นว่าซ่านพอปานทะเลหมอก <laughs> ทะเลหมอกลาวเด้อ ทะเลหมอกลาวนี่เป็นปอด ก็คือทะเลหมอกอยู่ต่างประเทศเลย คลิปก็ยาวแล้วเนาะ พอก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาคอยสนับสนุน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย โอ้ย